จำโอเคพี่ได้ครับเกมสุดท้ายเป็นครึ่งเรื่องนรงพี่เกินแล้วครับประมาณหกสิบห้าเอร์เ็นแล้วหกห้าแล้วนิวเกมบวกอะไรอย่างนี้ผมชอบสะสมอาวุธครับโหก็จะเล่นนิวเกมบวกด้วยฮะใช่ใช่ยากกว่าเดิมกี่เท่าเนี่ยตอนตัวแรกนี่ signal encryption handshake right. is unstable. You may experience visual artifacts. Welcome, Welcome Ready oh. Simulation. This is a hard point operation. Take control of as many hard as you can. Batch my team into them, and we'll take care of the rest. <laughs> Okay, Hardpoint Alpha is secure, but we still need Bravo and Charlie. Hey, B. Oh. up. We now have control of Hardpoint Bravo. Uh, hey, huh? Jocelyn moved in from yeah. by the moved from We're losing Alpha. you know what? No, sure. no. i will be ready in 30 seconds. Come oh, to drop. Mm. This point is secured, but I'm nearby. Don't let them near that terminal. Be Heavy damage All twenty five percent Keep control of the hard points. ขับไททันกันไม่มายึดจุดกันเลยเลยนะโอ้โถเอบีโดนครับเชอร์ลีโดนเยอะด้วยครับกำลังไปบีบี สมาธิโทษจนได้ครับยันสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยเอาออโต้ไส่ท่านมายิงไม่โดนงล่าง <pec S 2> เฮ <Hospital> ้ยมึงจะหนีกูไปทำไมเนี่ยไททันอะไรของมึงครับ 哦。哦。比。Zat, <c oughs> <c oughs> เดอไปไหนวะครับมันมาเอกันแบบรัวๆยไหวนะตรงไหนวะเียบร้อยจ้ะมีคำกล่าวที่ว่าหน้าท้องตึงหนังตาเริ่มหย่อง

ออขอบคุณมากพี่มดวีมดไววผมล่วงไปแล้วน่ะ <c oughs> วางกลับระเบิดเอาไวอ้อ่ะ เอาเปิดเผอตัวเองตายไปเลยโอยไซนอย่างนั้นกู A โดนจะบก็โดนว้า Neutralization in progress All units this is tech 6 <c oughs> โ,โหดม่นตันแบบจะโคตรมารมออกหรอมันอ๋อมันยิงแบบไม่ต้องเล็งเป้าโอเคโอเค We <With me. S 2> live it.

ปาดแล้วแกคันไม่ค่ยอยเจ็บเลยอ่ะยากินโคชีดข้าวยาแต่ไม่แรง